สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่ารู้กันอีกครั้งนะครับ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ แบบว่าตั้งใจคุมน้ำหนักมากเลยนะ ทั้งคุมอาหาร ทั้งออกกำลังกาย แต่พอชั่งน้ำหนัก เอ๊ะทำไมไม่ลง หรือบางทีขึ้นซะงั้น มันท้อเหมือนกันนะครับ เราอาจจะคิดว่าเราพยายามไม่พอหรือเปล่า วินัยไม่ดีพอ แต่มันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่เรามองข้ามไปเลยก็ได้นะครับ ปัจจัยที่ดูเหมือนไม่เกี่ยว แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมาก ก็คือการนอนของเรานี่แหละครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับ เรื่องความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆนะครับ ระหว่างการนอนน้อย กับปัญหาน้ำหนักตัวที่หลาย ๆ คนเจอ เราจะลงลึกไปถึงกลไกข้างในเลย โดยเฉพาะฮอร์โมนคู่หู 2 ตัวที่สำคัญมาก ๆ ที่อาจจะเป็นตัวการหลักที่ทำให้เราหิวหิวไม่หยุดเลยเวลาอดนอน ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็มาจากความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ช่วงหลังๆนี้เองครับ
ใช่เลยค่ะ ความเชื่อมโยงเรื่องนอนกับน้ำหนักเนี่ยมันสำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ แล้วการเข้าใจกลไกชีววิทยาเบื้องหลัง มันไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการนะ แต่มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดเลยค่ะว่า แค่การนอนหรือการอดนอนเนี่ย มันกระทบระบบในร่างกายเรายังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องความอยากอาหาร การใช้พลังงาน แล้วก็น้ำหนักตัวเรานี้แหละค่ะ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมมากๆเลยค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักตัวละครหลักกันก่อนดีไหมครับพระเอกนางเอกวันนี้คือฮอร์โมน 2 ตัว ชื่อเลปตินกับเกรลิน ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะ ลองนึกภาพว่าเลปตินเนี่ยเหมือนคนคอยบอกว่า พอแล้ว อิ่มแล้ว หยุดกินได้
อืม ค่ะ
ส่วนเกรลินนี่สิครับ เหมือนนาฬิกาปลุกเสียงดัง ๆ เลย ตะโกนว่า หิว ท้องร้อง ไปหาอะไรกินเดี๋ยวนี้ ประมาณนั้นเลยครับ มันกระตุ้นหิวโดยตรง ซึ่งความเข้าใจเรื่องฮอร์โมนคู่นี้กับการนอนเนี่ย ก็มีที่มาที่ไปนะครับ โดยเฉพาะจากงานวิจัยสำคัญสำคัญของดรอีฟแวนคอร์เตอร์จากมหาวิทยาลัยชิคาโก
ใช่ค่ะ ท่านเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญเลย
ใช่ครับทำให้เราเข้าใจกลไกนี้มากขึ้นเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ ดรแวนคอเทอร์และทีมวิจัยศึกษาเรื่องนี้ละเอียดมาก ทำให้เราเข้าใจบทบาทเลปตินเกรลินชัดขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาดูหน้าที่แต่ละตัวละเอียดขึ้นอีกนิดนะคะ เลปตินเนี่ยหลักๆ ผลิตจากเซลล์ไขมันค่ะ หน้าที่คือส่งสัญญาณไปบอกสมองส่วนไฮโปทาลามัส ว่าแบบร่างกายมีพลังงานพอแล้วนะ ลดความอยากอาหารลงได้ พอเลปตินในเลือดสูง เราก็รู้สึกอิ่ม ไม่ค่อยอยากกินอะไร เกร็ดเล็ก ๆ คือชื่อเลปตินมาจากภาษากรีกโบราณเลปทอสที่แปลว่าผอมนะคะ
อ๋อครับครับ
ก็ตรงกับหน้าที่มันเลย คือช่วยคุมน้ำหนัก ส่วนเกรลินนะคะ ส่วนใหญ่มาจากกระเพาะอาหารทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลย คือเป็นตัวกระตุ้นหิวตัวหลัก พอกระเพาะว่างเกรลินก็จะสูงขึ้น ส่งสัญญาณไปสมองให้รู้สึกหิวแรงๆ อยากกิน
หิวเลย
พลังงาน แต่หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือความสมดุล ร่างกายต้องการให้ทั้งสองตัวทำงานประสานกันพอดีพอดี ถ้าสมดุลนี้เสียไปไม่ว่าเลปตินจะต่ำไป หรือเกรลินสูงไปหรือเป็นทั้งคู่ ผลก็คือระบบควบคุมหิวอิ่มมันจะรวนทันทีเลยค่ะ มันส่งสัญญาณเพี้ยนๆไปที่สมองทำให้เรารู้สึกหิวบ่อยขึ้น หิวแรงขึ้น อิ่มยากขึ้น ซึ่งแน่นอนก็จะนำไปสู่การกินเยอะเกินไป แล้วน้ำหนักก็ขึ้นค่ะ
อธิบายเห็นภาพเลยครับ จากแค่ชื่อฮอร์โมน ตอนนี้เริ่มเข้าใจบทบาทความสมดุลแล้ว ทีนี้กลับมาที่งานวิจัยของดรแวนคอเตอร์ครับ ที่บอกว่าเป็นงานสำคัญ เขาทำการทดลองยังไงเหรอครับ ถึงได้ข้อสรุปเรื่องนอนน้อยกับฮอร์โมนคู่นี้ เท่าที่จำได้นะครับ การทดลองเขาน่าสนใจมาก คือเขาไม่ได้ศึกษาในคนที่ป่วยอยู่แล้ว แต่ศึกษาในกลุ่มอาสาสมัครที่เป็นคนหนุ่มสาว สุขภาพดี น้ำหนักปกติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเขาก็ควบคุมปัจจัยสำคัญ คือจำกัดเวลานอนให้เหลือแค่คืนละประมาณ 4-5 ชั่วโมง หรือ 5-6 ชั่วโมง ติดต่อกันหลายคืน ซึ่งถ้ามองในชีวิตจริงนะ เวลานอนแค่เนี้ย มันคือสิ่งที่คนทำงานยุคนี้ หรือคนในเมืองหลายคนทำเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนชีวิตจริงมาก
แล้วพอจำกัดการนอนแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับฮอร์โมนพวกเขาบ้างครับ
ใช่ค่ะ จุดเด่นคือการควบคุมตัวแปรแล้วศึกษาในคนสุขภาพดีทำให้เห็นผลการอดนอนชัดๆ แล้วผลที่ได้ก็ชัดเจนแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะ ทีมวิจัยพบว่าแค่ไม่กี่คืนที่โดนจำกัดเวลานอนเนี่ย ระดับฮอร์โมนเลปติน สัญญาณอิ่ม ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยค่ะ
ลดลงเยอะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ค่าเฉลี่ยลดลงไปพอสมควรเทียบกับตอนนอนเต็มอิ่ม แล้วในทางตรงกันข้ามนะคะ ระดับฮอร์โมนเกรลิน สัญญาณหิว กลับพุ่งสูงขึ้นชัดเจนเลย
โห
มากกว่าตอนนอนปกติเยอะเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดพร้อมกันแบบนี้ มันคือการสร้างสภาวะฮอร์โมนเสียสมดุลอย่างรุนแรงขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะคะ สัญญาณอิ่มแล้ว พอแล้วมันเบาลงมาก แต่สัญญาณหิว หิว หิว มันดังกระหึ่มขึ้นตลอดเวลา
อืม
ผลก็คืออาสาสมัครในการทดลองรายงานว่ารู้สึกหิวมากขึ้นชัดเจน พวกเขารู้สึกเหมือนแบบว่าร่างกายกำลังขาดอาหารอดอยาก ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเขาก็ได้อาหารปกตินะคะ ไม่ได้อดอาหารเลย แต่มันเป็นสัญญาณหลอกที่เกิดจากฮอร์โมนมันปั่นป่วน เพราะนอนไม่พอนี่เองค่ะ
โห ฟังดูเหมือนร่างกายเรากำลังหักหลังเราเองเลยนะครับเนี่ย แค่นอนน้อยไปไม่กี่ชั่วโมง ระบบสัญญาณภายในมันรวนไปหมดเลย แล้วผลกระทบที่ตามมามันหยุดแค่ที่ความรู้สึกหิวมากขึ้นหรือเปล่าครับ หรือว่ามันส่งผลต่อพฤติกรรมการกินของเราด้วย เหมือนเคยได้ยินว่าเวลานอนน้อย เราไม่ได้แค่อยากกินอะไรก็ได้ แต่จะอยากของหวานๆมันๆหรือพวกแป้งเป็นพิเศษ อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย
แล้วทำไมร่างกายถึงเรียกร้องหาแต่อาหารพวกนี้ล่ะครับ มันส่งผลเสียต่อการคุมน้ำหนักยังไงบ้าง
ใช่ค่ะคำถามสำคัญเลย เพราะมันไม่ได้หยุดแค่ความรู้สึกหิวจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าฮอร์โมนที่ไม่สมดุลเนี่ย เลปตินต่ำเกรลินสูง มันส่งผลโดยตรงต่อความอยากอาหาร appetite และความชอบอาหาร food preference อย่างชัดเจนเลย งานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ รวมถึงของดรวานคอเทอร์ด้วย ก็พบว่าคนที่อดนอน ไม่ใช่แค่กินเยอะขึ้นนะ แต่มีแนวโน้มจะเลือกกินอาหารที่ให้พลังงานสูง high calorie foods มากขึ้นอย่างชัดเจน
อ๋อ
โดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรตแปรรูปสูงสูง ของหวาน ขนมกรุบกรอบที่น้ำตาลไขมันสูงสูง หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าอาหารขยะอะค่ะ
ครับครับ junk food
ส่วนคำถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็มีหลายทฤษฎีนะคะ แต่ส่วนหนึ่งเชื่อว่าพอร่างกายรู้สึกเหมือนอดอยาก จากสัญญาณเกรลินที่สูงปรี๊ดเนี่ย สมองจะสั่งให้เราหาสิ่งที่ให้พลังงานเร็วที่สุด มากที่สุด เพื่อชดเชย
อ๋อ ชดเชยที่คิดว่าขาดไป
ใช่ค่ะ ซึ่งอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลนี่แหละให้พลังงานเร็วสุด นอกจากนี้การอดนอนยังส่งผลต่อสมองส่วนที่ควบคุมการตัดสินใจ การยับยั้งชั่งใจ prefrontal cortex ทำให้เราห้ามใจตัวเองได้น้อยลงทำตามความอยากได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ควบคุมตัวเองยากขึ้น
ใช่ค่ะ ผลกระทบต่อการคุมน้ำหนักเลยชัดเจนมาก ลองคิดดูนะคะ ไม่ใช่แค่หิวบ่อยขึ้น แต่ยังอยากกินแต่ของที่ทำให้อ้วนง่ายขึ้นเป็นพิเศษอีก มันคือวงจรที่แย่มากเลยค่ะ นอนน้อย ฮอร์โมนรวนเกรลินพุ่ง เลปตินตก หิวมากขึ้น plus อยากของหวานของมันแป้ง กินอาหารพลังงานสูงเกิน น้ำหนักขึ้น
เป็น step เลยนะครับ
นี่คือกลไกทางชีววิทยาโดยตรงเลย ที่อธิบายได้เลยว่าทำไมการนอนน้อย ถึงเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้น้ำหนักเกิน เป็นโรคอ้วนได้ชัดเจน การนอนน้อยมันไม่ใช่แค่เรื่องเหนื่อยนะคะ แต่มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพโดยตรง ที่ผลักดันให้ร่างกายเราสะสมไขมันเพิ่ม แล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะคะ ปรากฏการณ์นี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคำอธิบายเลยนะ ว่าทำไมปัญหาโรคอ้วนถึงได้เพิ่มสูงขึ้นมาก ในสังคมยุคใหม่ทั่วโลก
อืม จริงด้วยครับ
แน่นอนค่ะ ปัจจัยเรื่องอาหารแปรรูป การไม่ค่อยขยับตัวก็สำคัญ แต่การนอนไม่พอเรื้อรังที่กลายเป็นเรื่องปกติของคนเยอะมาก ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่ซ่อนอยู่ แล้วทำให้ปัญหาคุมน้ำหนักมันยากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ จากที่เคยมองว่าคุมน้ำหนักเป็นเรื่องใจล้วนๆ ต้องสู้กับความอยากมีวินัย ตอนนี้เห็นภาพเลยว่ามันมีเรื่องกายเข้ามาเกี่ยวเยอะมาก โดยเฉพาะกลไกฮอร์โมนเลปตินเกรลิน ที่โดนรบกวนจากการนอนน้อย มันเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามพายเรือทวนน้ำที่เชี่ยวมากๆเลยนะครับ ถ้าอดนอน
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
สัญญาณชีวภาพมันสั่งให้หิว อยากกินของอ้วนๆตลอด ทีนี้พอเราเข้าใจกลไกนี้แล้ว มันมีความหมายในทางปฏิบัติยังไงบ้างครับ หรือเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วยเรื่องจัดการน้ำหนักของเราได้ยังไงบ้างครับ
นี่คือประเด็นสำคัญสุดเลยค่ะ พอเราเข้าใจเหตุเราก็จะจัดการผลได้ดีขึ้น สิ่งแรกที่ต้องเน้นย้ำเลยคือการให้ความสำคัญกับการนอนหลับให้เพียงพอ ควรถูกยกระดับให้เป็นเสาหลักหรือพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ของแผนจัดการน้ำหนักที่ดีเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่ตัวเสริม
ไม่ใช่แค่ตัวเสริมค่ะ ไม่ใช่ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ แต่มันควรจะเป็นเรื่องแรก ๆ ที่ต้องจัดการให้เข้าที่ ควบคู่ไปกับการปรับอาหารออกกำลังกายเลย ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า นอนพอไม่ใช่ยาวิเศษ นอนปุ๊บผอมปั๊บ
<laughs> ครับ
ฮะ แต่มันคือการ reset ปรับสมดุลระบบฮอร์โมน ควบคุมหิวอิ่มให้กลับมาทำงานปกติ พอเลปติน เกรลิน สมดุลแล้วเนี่ย คุณจะไม่รู้สึกหิวโหยตลอดเวลาทำให้คุมปริมาณอาหารง่ายขึ้นเยอะ ความอยากอาหารพลังงานสูงจะลดลง เลือกกินของดีๆ ได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องสู้กับความอยากของหวานของมันรุนแรงเท่าตอนอดนอน
อืมหือ
ทำให้ความพยายามคุมอาหารออกกำลังกายเห็นผลดีขึ้น เพราะเราไม่ได้กำลังสู้กับสัญญาณชีวภาพภายในที่มันแรงมากๆจากการอดนอนตลอดเวลา เหมือนเราพายเรือตามน้ำนะคะ มันก็ไปได้เร็วกว่าแน่นอน
จริงครับ
นอกจากเรื่องเลปตินเกรลินโดยตรงแล้วนะคะ อย่างที่ข้อมูลเบื้องต้นเรามีก็บอกไว้ว่า การนอนที่เพียงพอยังมีบทบาทสำคัญต่อระบบเผาผลาญโดยรวมอีกด้วย โดยเฉพาะการช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนอินซูลิน และการจัดการน้ำตาลกลูโคสในเลือด
โอ้โห อันนี้ก็สำคัญ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะความผิดปกติของอินซูลิน หรือภาวะดื้ออินซูลินเนี่ย เป็นรากฐานของปัญหาสุขภาพร้ายแรงเยอะเลย ทั้งเบาหวานชนิดที่ 2 โรคหัวใจหลอดเลือด แล้วก็แน่นอนเกี่ยวกับการสะสมไขมันน้ำหนักตัวด้วย การนอนให้พอจึงเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมที่ส่งผลดีต่อการคุมน้ำหนักทั้งทางตรงทางอ้อมเลยค่ะ นี่แสดงว่าการนอนไม่ใช่แค่พักผ่อนจริง ๆ นะคะ แต่เป็นการซ่อมแซมปรับสมดุลระบบสำคัญสำคัญทั่วร่างกายเลย
ขอบคุณมากครับ สรุปได้ครอบคลุมเห็นภาพชัดเจนจริง ๆ ครับ สิ่งที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า การนอนให้พอเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องพักผ่อนให้หายเหนื่อยนะ แต่มันคือกลไกสำคัญในการปรับจูนเครื่องยนต์ชีวภาพของเราเลย โดยเฉพาะการคุมฮอร์โมนคู่สำคัญ เกรลิน ตัวเร่งหิว กับเลปติน ตัวเบรกอิ่มให้อยู่ในสมดุล
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลโดยตรงให้เราคุมความอยากอาหารได้ดีขึ้น จัดการความหิวได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ความตั้งใจในการคุมน้ำหนักของเรา ไม่ว่าจะคุมอาหารออกกำลังกาย มันสำเร็จง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองมองมุมนี้ดูนะครับ บางทีกลยุทธ์คุมน้ำหนักที่ง่ายที่สุดที่เราหากัน อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่อาจจะเริ่มง่าย ๆ ตั้งแต่คืนนี้ ด้วยการปิดไฟแล้วก็นอนให้เต็มอิ่มนั่นเองครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วในฐานะที่เราได้สำรวจกลไกชีววิทยาอันทรงพลังนี้กันมาแล้วนะคะ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าการนอนหลับมีอิทธิพลต่อฮอร์โมนพื้นฐาน ที่คุมความหิว ความอิ่ม ความอยากอาหารของเรามากขนาดนี้ มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่า แนวทางที่เราควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลย ในการจัดการน้ำหนักระยะยาวอย่างยั่งยืน อาจจะไม่ใช่การพุ่งเป้าไปที่การจำกัดแคลอรี่เข้มงวด หรือการหักห้ามใจสุดขั้วอย่างเดียว
อืม น่าคิดครับ
แต่ควรจะเป็นการสร้างฐานของการนอนหลับที่เพียงพอมีคุณภาพให้มั่นคงก่อน เพราะการพยายามคุมอาหารตอนที่เราอดนอนนะคะมันก็เหมือนกับการพยายามสู้รบกับสัญญาณเตือนภัยทางชีวภาพที่ดังลั่นตลอดเวลา
สู้กับตัวเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยแล้วก็ท้อใจได้ง่ายมากๆเลย การนอนให้พออาจจะเป็นการปลัดอาวุธทางชีวภาพที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้เราเดินบนเส้นทางดูแลสุขภาพน้ำหนักตัวได้อย่างราบรื่น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นก็ได้นะคะ น่าเก็บไปลองพิจารณาดูนะคะ